ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยง ไปเราไปชวนป๊าป๊าไปกินจิ้มจุ่มกัน ดูสิว่าจะไปไหม ป๊าป๊าไปกินจิ้มจุ่มกัน ไป ออกเดินทางกันเลย ไประหว่างทางก็จะเป็นทุ่งนาบรรยากาศดีนะนี่ผ่านวัดพระใหญ่ด้วยนะทุกคน ไปถึงกันแล้วเรามาที่ร้านออมสินเนื้อย่างจิ้มจุ่มนะ นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเกือบบ่ายโมงแล้วแหละเที่ยงกว่าๆเนาะ นี่มาถึงร้านก็บรรยากาศดีเลยลมเย็นวันนี้ก็จะมีฝนปล่อยๆโหบรรยากาศเหมาะกับกินจิ้มจุ่มมากเลยวันนี้มาก็มาเสิร์ฟแล้ววันนี้เราสั่งเป็น เนื้อหมูชุดรวมนะชุดรวมก็คือมีทะเลมีกุ้งอะไรด้วย แต่เอ๊ะทำไมมีแต่หมู นี่อ๋อที่แท้มันอยู่ข้างในเนาะก็จะมีผ้าขี้ริ้วมีกุ้งกุ้งก็ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่เลยนี่โอเค อ่ะเราก็มาเทน้ำจิ้มกันก่อนน้ำจิ้มก็จะมีสองแบบเนาะเป็นน้ำน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้นะ นี่ มาเดี๋ยวเราจะมา ใส่เครื่องในหม้อกันเลยอ่ะเปิดหม้อมาอันดับแรกเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะ นี่ ผักที่เขาให้มาก็จะทั่วไปนะแต่จะต่างตรงที่มันจะมีใบชะพูด้วยนะตัวเองแล้วก็ มีเป็นผักแพรวด้วย มันก็จะทำให้น้ำหอมไปอีกแบบเนาะ หอม หอมมากเลย ก็ใส่ลงไปเลยเยอะๆเลยผักจะได้เปื่อยๆอร่อยเนาะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่พวกหมูพวกเครื่องลงไปเลย ใส่ไปให้หมดเลย เราจะใส่ไปทีเดียวแล้วก็จะรอให้เดือดเนาะเดือดทีเดียวแล้วเราก็ค่อยมากินกัน อ่ะเราขอใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอมนิดหน่อยนะ คนคนคนอ่ะ ปิดฝากันเลย อ่านี่เดือดแล้วเราก็จะมาตักกันเลยโอ้โหนี่ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆเลยนะ มาเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยเราขอชิมเป็นกับน้ำจิ้มสุกี้ก่อนนะ หมูนุ่มมากเลยนะหมูนุ่มอร่อยเลย น้ำก็หอม รสชาติหวานอร่อยเลยนะ อืม กินแบบบรรยากาศแบบนี้ดูแบบว่า ยิ่งเพิ่มความอร่อยไปอีกแบบอ่ะนี่น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วเขาจะออกขมนิดๆนะแต่ก็อร่อยเลยขมแบบอร่อยเนาะ นี่อันนี้เราสั่งเพิ่มนะเป็นวุ้นเส้นกับนี่เลย signature ก็คือเนื้อน่องลายเลยนะ เนื้อน่องลายของเขาก็คือดีมาก นี่เราก็จะมาชิมกันก่อน อันนี้เราจะลองแบบว่า ลวกนิดๆนะเดี๋ยวเรามาชิมกันเพราะว่าเนื้อน่องลายแล้วว่าใส่หม้อไปเลยมันจะเหนียว เราก็เลยจะจุ่มๆพอสุกเนาะมันก็จะนุ่มๆพอดีอ่ะ มาชิมสักหน่อย อือหือ อร่อยมากทุกคน ไปขอเวลากินก่อนนะตอนนี้ มากินกันสองคนนะ ก็จะสั่งแต่จิ้มจุ่มแต่เมนูอื่นเขาก็มีนะ พวกยำ พวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆอยากมากินเนาะ อ่ะคำสุดท้ายก่อนกลับ โอเค บ๊ายบาย